สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ถ่ายมุกและเผามุกให้ดูนะคะ เป็นสามวิธี ก็คือเรายกตัวอย่างมาหนึ่งวิธีคือการเผามุกนะคะ ถ้าเป็นมุกปลอมก็คือจะเป็นพลาสติกนะคะ ถ้า เผาดูนะคะ มันก็จะละลายค่ะ
ยังไงยังไง
เดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวเราลองเผา ให้เพื่อนมาหนูให้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเผาดูกันนะคะ
ครับ
มันใจหนูไหมนะคะ เอาค่ะให้ดูตามตาเลยค่ะ ไม่ละลายนะคะ เป็นมุกแท้ค่ะ นี่นะคะ ยังไม่ละลายไม่เป็นอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเผาให้ดูทุกอันเลย เดี๋ยวหาว่าเรานะคะ เอายกตัวอย่างมาเพียงแค่นี้
อืม
นี่นะคะคืออ่ะ ที่เราเอามาจากฟาร์มใหม่นะคะ เพิ่งไปแกะมาสดๆเองเลย นี่นะคะ
เลยปันทำอะไร
เป็นมุกแท้เหมือนกันค่ะ จะเผาให้ดูทั้งตะกร้าเลยก็ได้นะคะ
ทำอะไรลูก
บอกว่า เอาค่ะ เดี๋ยวเขาจะเผาให้ดูนะคะ
ดูนะปวดที่โอ้ย
มาเผาในตะกร้าให้ดูดีกว่าไม่เผาตรงนี้นะ
ปันทำอะไร
เผาตรงกลาง ตะกร้าได้ไม่ไหมนะคะ มันไม่ค่อยติดอะค่ะ
คือมัน
เอาไหม เอาถือในกล้องหน่อย
วันถามค่ะ วันถามหนึ่งข้อ
มันร้องไห้
นี่ช่วยซื้อช่วย
วันทำอะไร
ไปให้เราให้เราให้เราได้ใช้ถือกล้อง
ปานทำอะไร ปานทำอะไร
อย่าอย่าอย่า จะมา เอาต่อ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  นี่นะเอาต่อต่อไปต่อไป
ร้อนมากค่ะ มันสะเทือน
นี่นี่เดี๋ยวมาสอนดูเพศ มุกนะมุกมุกมุกเพศผู้เนี่ยมันจะมีสี สีขาวนี่คือนี่คือมุกเพศนี่คือมุกเพศผู้ นี่คือครับ มันจะมีหลายแบบสร้อยนี้เพศผู้ทางสร้อย มีนะเป็นเป็นทางสร้อยอะแต่เราดูไม่ได้ไงมันตอนค่ำเรา
มันจะมืดนะ
ไอ้นี้นะเป็นของเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่พูดง่ายๆเพราะมัน มันไอ้นั้นเขาเรียกอะไรอะ
มันขึขามีตำหนินะคะ
มันมีตำหนิมันเกรดไม่ดีนะแต่ว่าถ้าอยากได้เกรดดี
เราก็มีให้นะคะ
มันราคา ก็มีให้แต่ราคามันเพิ่มขึ้น นะครับ
นี่นะคะ
นี่คือเพศตัวเมีย
ใครจะมา สั่งซื้อมุก
เดี๋ยวส่งถึงบ้านนะ
แบบไปร้อยเอง ร้อยเองนะคะเราก็จะส่งไปให้นะคะ
ถือว่าเป็นค่าขนมนะครับ
แล้วให้เลือกสีได้นะคะ เป็นสีฟันบุหรี่ก็มีนะคะ สีสวยมากนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวขอเคลียร์ของ
ฟันบุหรี่ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ
อันนี้คือมุกไม่เทครับ
ใช่ค่ะ
แต่มันคือมุกแบบโอยนี่ใช้ได้ร้อยปีก็ไม่เป็นไรครับ
เผาก็ไม่เป็นไรนะคะ
ครับสิบปีไม่โลกร้อยปีไม่โลก ถือ นี่ไฟ
ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะคะ
เนี่ยครับ <coughs> มา ถ้ามาซื้อหน้าร้านอาจจะถูกกว่านี้หรือ เอออาจจะถูกกว่านี้นะครับ
แต่บางคนเขาจะอยู่บ้านนะคะถ้า
ช่วงนี้
โควิดไงคะ
นี่ครับ
เราก็เลย
ถือว่าเป็นรายได้เสริมของพวกเรา
สำหรับ คนที่เบื่อเบื่ออยู่บ้านนะคะ
ครับ
สามารถสั่งซื้อไปร้อยเองได้นะคะ
สั่งซื้อเราเองได้นะครับ ถ้าอยากสอบถามราคา โทรกดเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ หก ครับ ย้ำอีกทีครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ หก ครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะขึ้นบนหน้าจอไว้ให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเราขอนิดนึงนะครับ สำหรับผู้ที่จะมาซื้อสินค้าเราจริงๆเนี่ยครับ ก็อย่าอย่าโกงเนาะ ส่งทุกที่ครับ เพราะทำไมเป็นเด็ก
เราไม่โกงนะคะ
<laughs> เฮ้ยนี่ครับ เป็นมุกแท้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวไปต่อเลย
เรามี
นี่นี่วันไหนพี่
รับประกันเรื่องสินค้าโอท็อปด้วยนะคะ
วันไหนพี่ วันไหนพี่อยากใส่เป็น เป็น เป็นแบบยาวเอาถือกล้อง
เราก็มีให้นะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นตอนค่ำนะคะ เขาก็ปิดร้าน
นี่ถ้าแบบซื้อไปเป็นชุดแล้วอยากใส่แบบยาว นี่นะมีชุดอย่างนี้นะครับ คือชุดหนึ่ง ถ้ามีกล่องแพงกว่านี้ อันนี้เป็นเกรดดีนะ นี่ครับ วันไหนซื้อไปกำไรเป็นชุด ต่อได้ครับ มันเป็นแม่เหล็กอยู่นะที่เขาต่อมันนี่ครับ
ต่อได้เหมือนกันนะคะ
แล้ววันไหนอยากใส่สั้นครับ
ก็ถอดได้อะค่ะ อยากใส่สร้อยมือก็อันนี้ก็มีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะ
นี่ถ้าเป็นไซส์เล็กก็มีนะ ถ้าเป็นไซส์เล็กมันจะผสม
เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะคะ
มีหลายแบบนะ ไม่ต้องกลัวลอกครับ รับประกันนะไอ้นี่ไม่ต้องกลัวดำนะ
ถ้าโลกนะคะส่งกลับมาได้เลยนะคะ
นี่เป็นเงินผสมโนเลียมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะ
เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะแบบ
ราคาเบาๆครับ ราคา ไม่แพง
นี่นะคะสวยมากค่ะ
เหมาะสำหรับ
แต่ผิวเราดำไหมคะมันก็จะดูทำให้ผิวสว่างขึ้นนะคะ
คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย ครับ อ่ะ เคลียร์ของเลยนะครับ มันช่วย
ตอนนี้เราเคลียร์ของออกจากร้านนะคะ
ใครอยากให้เราขายอะไร กดไลค์กดแชร์ด้วย
เราสามารถทำให้คนที่ไม่อยากซื้อของแพงนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะคะ